งาน One Ride ของปีนี้กับโชว์รูม Royal Enfield Phitsanulok นะครับ ปีนี้เรานัดกันไปที่เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ปีนี้ค่อนข้างแปลกสักนิดนึงนะ เพราะว่าเราเนี่ยสตาร์ทออกจากโชว์รูมกันไม่มากครับ เนื่องจากจุดหมายปลายทางของเราเนี่ยทางกลุ่ม Royal Enfield อื่นๆเนี่ยสามารถลัดเพื่อไปถึงจุดหมายกันได้ก่อนนะครับ เป็นทางที่ค่อนข้างจะไปกันได้หลายที่นะ เพราะว่าลูกค้าของโชว์รูมนี้ก็จะเป็นจังหวัดใกล้เคียงพิษณุโลกเนาะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่จะออกกับเราเนี่ยที่โชว์รูมพิษณุโลกเนี่ยมุ่งหน้าไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยปีนี้เลยมีไม่มากครับ ก็เดินทางกันไปสนุกสนานนะ แล้วก็ไปพบเจอพรรคพวกกันที่ปลายทางครับ มิตรภาพชาวสองล้อ biker ก็ยังคงอยู่กันเช่นเดิมนะครับ ปีนี้ก็เจ้าภาพจากกลุ่ม Royal Enfield อุตรดิตถ์เนี่ยหรือกลุ่ม Reunion เนี่ยเขาก็ให้การต้อนรับดีนะ แล้วก็ความเป็นเจ้าถิ่นเนาะก็พาเราไปซื้อของเที่ยวภายในเขื่อนนะ แล้วก็พาไปร้านอาหารทั้งตอนกลับด้วยนะ คือดีมากๆเลยครับ บางจุดในโซนเนี้ยเราก็ไม่เคยมานะ เขาก็พาเราไปดูในส่วนที่แบบว่าเออสวยๆ ร้านอาหารดีๆ อะไรอย่างนี้ด้วยครับ บรรยากาศในเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นนะ ร้านอาหารของเจ้าหน้าที่ภายในเขื่อนเนี่ยทำอร่อยมากๆเลยครับ แล้วก็ทางโชว์รูมเนี่ยคือเลี้ยงเราเต็มเหนียวมากๆเลยนะสามมื้อเลยครับ คุ้มมากๆนะสำหรับโชว์รูม Royal Enfield Phitsanulok ครับ ปีหน้ายังไงก็พบกันใหม่นะครับสำหรับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ในกิจกรรม One Ride นะ ใครสนใจอยากออก Royal Enfield เนี่ยเขามีทริปดีๆแบบนี้กิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ทุกปีเลยนะ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆก็มีนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของแบรนด์ Royal Enfield เนี่ยเขาสนับสนุนการท่องเที่ยวโดยมอเตอร์ไซค์มากๆเลยครับ ยังไงก็ถ้าเป็นลูกค้าก็อาจจะได้เจอกันสักวันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันครับ